โดนฮะ โดนแล้วครับ <laughs> ตัวเล็กนะฮะ ปลาช่อนปล็อกครับผม เนี่ย ตัวกระจิ๊ดเดียวนะฮะ กบกัดกบกระโดดนะฮะ นี่ฮะ โอเคครับ แต้มแรกมาแล้วครับ สุดยอดครับผม โดน โดนเลยฮะ แต้มที่สองครับ ปลาช่อนป๊อกครับผม มาแล้วฮะ นี่ แต้มที่สองครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ แต้มสอง สวยงามนะครับไส้นี้ ขี่สุดยอดครับผม แต้มสองครับ กับกัดกบกระโดดครับผม โดน โดนนะฮะ มาแล้วครับ โดน โอ้ย หลุด หลุดครับผม นี่ฮะ หลุดครับ เอาใหม่ฮะ โดนฮะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กนะครับ นี่ฮะ มาแล้วครับแต้มที่3ครับ ปลาปอก <laughs> นี่ฮะแต้มที่3ครับกับกบหยดน้ำนะฮะ ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เต็มปากเลยครับโอเค โดนฮะ นี่ฮะ แต้มที่4ครับผม โดนจนได้ฮะเป็นกบยางนะครับ เปลี่ยนใช้เหยื่อหลายอย่างเลยฮะทั้งกบกระโดดทั้งหยดน้ำแล้วก็มาตายที่กบยางนี้นะครับ ฝนกำลังจะมาพอดีนะครับ เต็มปากเลยฮะ นี่ฮะ กบยางครับผมตัวเล็กๆนะครับ ได้ผลนะฮะ แต้มที่4มาแล้วครับ เป็นปลาน้ำท่วมนะฮะ อย่างที่ในเห็นในคลิปเลยนะครับเป็นสภาพหมายปลาน้ำท่วมนะครับ ฝนมันมา ปลาก็ขึ้นมาตามดันขึ้นมาตามน้ำนะครับโอเคแต้มที่4ครับสุดยอดครับผม มาลองดูกบกระโดดนะ กบกระโดดไม่มีอาการครับ โดนฮะ เรียบร้อยครับกบกระโดดได้ผลจริงๆฮะ นี่ฮะ แต้มที่5ครับผม ตัวไม่ใหญ่นะแต่โอเคเลยนะครับ ตีกบยางตั้งนานฮะเสร็จกบกระโดดจนได้นะครับ เรียบร้อยฮะ กบกระโดดได้ผลครับผม นี่ฮะเรียบร้อยครับผมโอเคสุดยอด โดนฮะ นี่ฮะ โดนแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่ถือว่าเป็นแต้มนะครับโอเคสุดยอด เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผมนี่ฮะกบกระโดดนะฮะตัวเล็กๆนี่ครับสุดยอด มันกัดไม่โดนนะฮะ โดนฮะเรียบร้อย นี่ฮะ ใสสวยอยู่นะครับนี่ฮะ ตัวพอได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าแต้มที่เท่าไหร่แล้วนะครับนี่ฮะ เป็นปลาช่อนนะครับกัดกบกระโดดตัวเล็กๆนะฮะ นี่ฮะ โอเคสุดยอดครับผม น้ำมันท่วมถนนนะฮะ นี่ฮะมีตัวฮะ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาฝนมันตกนะครับ น้ำก็เอ่อเลยครับทีนี้ กัดไม่โดนนะ โดน นี่ฮะได้ผลครับ ปลาช่อนครับผมนี่ฮะ ได้ผลงานเลยครับ ตีตรงถนนเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับถนนนี่เลยนะครับนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่พอได้นะครับกัดกบกระโดดตัวเล็กๆนะครับโอเคครับสุดยอดครับผม ดูต่อครับ ก่อนจะค่ำครับ โดน นี่ อีกแต้มนะครับ มา นี่ฮะ ได้อีกแต้มนะครับ ปลาช่อนน้ำท่วมครับผม <laughs> มันเลยครับวันนี้นี่ครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่ว่าได้มันครับคลิปนี้โอเคครับสุดยอดครับผม ก่อนค่ำครับขออีกสักแต้มครับ โดนโอ้ยหลุด อะไรวะเนี่ย โอเคครับเอาไหมไม่เป็นไร นี่ฮะ ตกเย็นมากัดไม่ค่อยโดนนะครับ กัดโดนแล้วก็หลุดนะฮะ เอาไหมครับ โดนฮะ นี่ฮะ กาจะโดนก็ตัวเล็กนะครับโอเคนี่ฮะ ถือว่าเป็นแต้มนะครับ โอเคครับผมดูต่อฮะก่อนค่ำนะครับ โดนฮะ โอเคครับมา เรียบร้อยแล้วฮะแต้มนี้คงต้องกลับแล้วนะครับ ดูสภาพอากาศแล้วคงไม่ไหวนะฮะนี่ฮะ สุดยอดครับวันนี้ โอเคครับนี่ฮะสุดยอดครับผมกบกระโดดตัวเล็กๆครับผมโอเคครับวันนี้ ก็ขอตัว กลับบ้านก่อนนะฮะดูครับสภาพอากาศครับอุ้ยไม่เป็นใจเลยนะฮะ ก็ วันนี้ก็พอมีผลงานให้ได้ดูนะครับเป็น ใช้เป็นกบกระโดดนะครับ ซะส่วนใหญ่นะฮะทีแรกก็ใช้กบยางนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกบกระโดดจับทางถูกก็ ปลากัดดีเลยนะครับโอเค ผลงานวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเป็นปลาช่อนตัวเล็กนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องขอนน้อยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะหมานฮะวันนี้พบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ